มาตราตัวสะกด แม่กก โดยนางสาวศิวพร หอมดวง แม่กก พยัญชนะซึ่งเป็นตัวสะกดในมาตราแม่กก ได้แก่ กไก่ ขอไข่ คอควาย ฆอระฆัง ออกเสียงเหมือนมีกอไก่สะกด การจะฝึกอ่านผสมคำ จะเริ่มต้นจากอ่านพยัญชนะต้น ตามด้วยสระ ตามด้วยตัวสะกด วรรณยุกต์ โดยอยากให้นักเรียนมีการสังเกต โดยใช้ทฤษฎีสีเข้ามาเกี่ยวข้อง พยัญชนะต้นแทนด้วยสีดำ สระแทนด้วยสีแดง ตัวสะกดแทนด้วยสีน้ำเงิน วรรณยุกต์แทนด้วยสีเขียว เวลาอ่านจะอ่านจากพยัญชนะต้น สระ ตัวสะกด และวรรณยุกต์ มาตราแม่กก ถ้าสะกดด้วยไก่ กอไก่ เรียกว่า ตัวสะกดตรงมาตรา แต่ถ้าสะกดด้วยตัวอื่น แต่อ่านออกเสียงเหมือนกอไก่สะกด เรียกว่า ตัวสะกดไม่ตรงมาตรา นก นอโอโนะ นกกอนก สระโอ เมื่อมีตัวสะกด สระจะลดรูปหายไป นก รัก รออะระ ระกอรัก รัก หรือจะสะกดได้ว่า รอไม้หันอากาศกอรัก ซึ่งจะทำให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายกว่า รออะกอรัก กระจก กรออะกระ จอโอโจ โจกอจก กระจก กรอเป็นคำควบกล้ำแท้ จะต้องอ่านออกเสียงควบทั้งสองคำ ทั้งสองพยัญชนะ นกกระจอก นอโอกอนก กรอะกระ จอจอจอกอจอก นกกระจอก ปาก ปออาปา ปากอปาก ปาก ผัก ผอไม้หันอากาศกอผัก ซึ่งถ้าอ่านแบบนี้ก็อาจจะผิดตามรูปแบบของภาษาไทย แต่อาจจะทำอาจจะช่วยให้นักเรียนจำได้ง่ายขึ้น คุณครูจะขอใช้คำว่า ผอไม้หันอากาศกอผัก พริก พอรออิพริ พริกอพริก พริก พอรอเป็นคำควบกล้ำแท้ เวลาอ่านออกเสียงจะต้องอ่านควบทั้งสองพยัญชนะ พอรอ เด็กเล็ก ดอเอะเดะ เดะกอเด็ก ลอเอะเละ เละกอเล็ก เด็กเล็ก เดิมทีสระเอะจะเป็นสระผสม เอกับอะ แต่เมื่อมีตัวสะกด สระเอะจะเปลี่ยนรูปเป็นเอกับไม้ไต่คู้ หมวก หอนำมอ หอมออัวหมัว หมัวกอหมวก หมวก เดิมทีสระอัว จะมีไม้หันอากาศกับวอแหวน ถ้าสระอัวไม่มีตัวสะกด อย่างเช่นคำว่าตัว คำว่าหัว แต่ถ้ามีตัวสะกดสระอัว จะลดรูปเหลือแค่วอแหวน เรียกว่าสระลดรูปสระสระเปลี่ยนรูป เรียกว่าสระเปลี่ยนรูป ลูกโลก ลออูลู ลูกอลูก ลอโอโล โลกอโลก ลูกโลก จะสังเกตได้ว่าสระโอเป็นสระที่ต้องอยู่ข้างหน้าพยัญชนะ แต่เวลาสะกดคำจะสะกดพยัญชนะก่อนที่จะเป็นสระโอ เชือก ชอเอือเชือ เชือกอเชือก เชือก สระเอือเป็นสระผสม ผสมด้วยสระเออืออ รวมเรียกสระเอือ เหงือก หอนำงอ หองอเอือเหงือ เหงือกอเหงือก เหงือก คำที่มีหอ นำเรียกว่าอักษรนำ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คำควบกล้ำ แต่เรียกว่า อักษรนำ มรดก สระอลดรูป สระอะลดรูป มอะมะ ม ขอโทษค่ะ มอม รออะระ ดออุกอดก มรดก อนุรักษ์ ไม่มีรูปสระอะ แต่ต้องอ่านออกเสียงอะ กึ่งเสียง ออะอะ นออุนุ รอไม้หันอากาศกอรัก สฤษีกลัน อนุรักษ์ มะม่วงสุก มอะมะ มออัวมัว มัวงอมวง มวงไม้เอกม่วง สออุสุ สุกอสุก มะม่วงสุก วันศุกร์ วอไม้หันอากาศนอวัน สออุสุ สุกอสุก รอเรือการัน วันศุกร์ จะเห็นได้ว่าไม่ได้เน้นรูปแบบการอ่านตามภาษาไทยที่ถูกต้องชัดเจน เพียงแต่ต้องการให้ ผู้เรียน สังเกต ไม้หันอากาศ เปลี่ยนรูปมาจากสระอะ แต่ คุณครูขออนุญาตพาสะกดอ่านคำว่า วอไม้หันอากาศนอวัน นักเรียนจะจำรูปได้ง่ายกว่า ความสุข คอวออาควา ความอความ สออุสุ สุขอสุข ความสุข จะสังเกตได้ว่าคำว่าสุข ผลไม้สุกใช้สอเสือ ความสุข ใช้สอเสือขอสะกดด้วยขอไข่ วันศุกร์ ใช้สอสลา สระอุ สะกดด้วยกอไก่ รอเรือการัน เนื่องจากคำเหล่านี้ออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนต่างกัน ออกเสียงเหมือนกัน เขียนต่างกัน เรียกว่าคำพ้องเสียง ซึ่งมีความหมายแตกต่างกัน จะได้เรียนในโอกาสต่อไป สุนัข สออุสุ นอไม้หันอากาศ ขอนัก สุนัข สุนัข หมายถึงหมา เป็นคำสุภาพของคำว่าหมา ตัวเลข ตออัวตัว ลอเอเล เลขอเลข ตัวเลข จะสังเกตได้ว่าวอแหวน อยู่หลังตอเต่า คำนี้ไม่ใช่พยัญชนะตัวสะหรือเป็นตัวสะกดในมาตราตัวสะกดแม่เกิล แต่เป็นสระอัว ประมุข ปรอะประ มอุมุ มุขอมุก ประมุข ปอปา ควบกับรอเรือเรียกว่าคำควบกล้ำแท้ จะต้องอ่านออกเสียงควบกล้ำกับสระด้วยกันเสมอ โทรเลข ทอโอโท รออะระ ลอเอเล เลขอเลข โทรเลข โทรเลขเป็นการติดต่อสื่อสารกันในสมัยโบราณ เป็นข้อความสั้นๆที่สามารถส่งได้เร็วกว่าการส่งจดหมาย ในปัจจุบันยกเลิกการสื่อสารทางโทรเลขแล้ว เนื่องจากมีโทรศัพท์เข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันแทน บริจาค สระอลดรูป บอบอ ลออิริ จออาจา จาคอจาก บริจาค ก็คือการให้ทาน การให้สิ่งของแก่ผู้อื่น นาค นออานา นาคอนาค นาค นาคคือการเตรียมตัวก่อนที่จะอุปสมบทหรือก่อนที่จะบวช เรียกนาค บริโภค บอบอ รออิริ พอโอโพ โพคอโภค บริโภค สามัคคี สออาสา มออะมะ มะคอมัก คออีคี สามัคคี หรือ สออาสา มอไม้หันอากาศ คอมัก คออีคี สามัคคี สมัครงาน สมัครงานออกเสียงเหมือนมีหอหีบนำ แต่เวลาเขียนไม่มีรูปหอหีบและไม่มีรูปสระอะ แต่ต้องอ่านออกเสียงสระอะกึ่งเสียง สออะสะ หอมออะมะ มะคอมัก มักคอรอมัก งออางา งานองาน สมัครงาน คอควายกับรอเรือเมื่อมีตัวเมื่อเป็นตัวสะกดจะอ่านออกเสียงเหมือนมีกอไก่สะกด แต่ไม่ได้อ่านออกเสียงรอเรือ พรรคพวก พอแม่นอากาศ พอรอหันคอพัก พออัวพัว พัวกอพวก คำที่มีรอหันออกเสียงเหมือนคำที่มีสระอะ แล้วตามด้วยตัวสะกดในมาตรานั้นๆ อย่างเช่น พอรอหันคอพัก ก็คือพออะพะ พะกอพัก พออัวพัว พัวกอพวก พักพวก พักพวกหมายถึงพวกเดียวกัน เป็นพวกกัน อัคคีภัย อแม่หันอากาศ คออัก คออีคี พออะพะ พะยอภัย อัคคีภัย อัคคีภัยหมายถึงภัยที่เกิดจากการ เกิดจากไฟ ไฟไหม้ เป็นต้น โชคดี ชอโอโช โชขอโชค ดออีดี โชคดี วัคซีน วอแม่หันอากาศ ขอวัก ซออีซี ซีนอซีน วัคซีน วัคซีนคือยาที่ป้องกันโรคหรือป้องกันเชื้อโรค เช่น วัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า วิหก วออิวิ หอโอคอหก สระโอลดรูปเมื่อมีตัวสะกด วิหก วิหก หมายถึง นก เชื้อโรค ชอเอือเชือ เชื้อไม่โทเชื้อ รอโอโร โรคอโรค เชื้อโรค เชื้อโรคคือสิ่งปนเปื้อน คือสิ่งที่ร่างกายรับเข้าไปแล้วทำให้เกิดการต่อต้าน เช่นเชื้อโรค ไข้หวัดใหญ่ เป็นต้น แต่งประโยค ตอแอแต แตงอแตง แตงไม้เอกแต่ง ปรออะประ ยอโอโย โยคอโยก แต่งประโยค พยัคฆ์ ไม่มีสระอะ แต่ต้องออกเสียงสระอะ ออกเสียงอะกึ่งเสียง พยัคฆ์ พออะพะ ยอไม้หันอากาศ คอยักษ์ คอระฆังการัน ตัวการันหรือเครื่องหมายทัณฑฆาตหมายถึง ตัวที่ถูกตัดเสียงออกไป มีรูปแต่ไม่อ่านออกเสียง พยัคฆ์หมายถึงเสือ บุคคล บออุบุ บุคอบุก คอโอโคะ โคะลอคน บุคคล เทคนิค ทอเอเท เทคอเทค นออินิ นิคอนิก เทคนิค วรรคตอน วรอหันคอวรรค หรือวอะวะ วะคอวรรค ตออตอ ตอนอตอน วรรคตอน วรรคตอนเป็นเครื่องหมายในภาษาไทย เช่น ไม้ยมุก เครื่องหมายวรรคตอนไม้ยมุก ก็คือต้องอ่านคำนั้นซ้ำสองครั้ง เช่น เด็กๆ เว้นวรรค วอเอเว เวนอเวน เวนไม้โทเว้น วอลอหันคอวรรค วออะวะ วะคอวรรค เว้นวรรค เว้นวรรคหมายถึง การเว้นช่องว่างระหว่างตัวอักษร ระหว่างสระและตัวอักษรและพยัญชนะต่างๆ ให้ห่างจากกันเล็กน้อย ไม่เว้นวรรคมากเกินไป หรือไม่เขียนตัวหนังสือติดกัน เพราะจะทำให้อ่านได้ยากขึ้น การเว้นวรรคช่วยในการทำให้อ่านหนังสือได้ง่ายและสะดวกขึ้น แต่ไม่เว้นวรรคห่างเกินไปเพราะจะทำให้เหมือนกับเป็นคำอื่น ภูมิภาค พออูภู ภูมอภูมิ มออิมิ พออาภา ภาขอภาค ภูมิภาคหมายถึงภาคต่างๆ อย่างเช่นประเทศไทยมีหกภูมิภาค ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นต้น เมฆ มอเอเม เมคอเมฆ เมฆ จักรยาน จอไม้หันอากาศ กรอจัก กรออากะ ยออายา ยานอยาน จักรยาน กอไก่กับรอเรือเป็นตัวสะกด ไม่อ่านออกเสียงรอเรือแต่บางคำต้องอ่านเป็นเหมือนมีสระอะควบอยู่ เช่น จักรยาน เครื่องจักร คอรอเอือเครือ เครืองอเครือง เครื่องไม้เอกเครื่อง จอไม้หันอากาศ กรอจักร เครื่องจักร แม่กกก็คือ มาตราตัวสะกดที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆังเป็นตัวสะกด ถ้ากอไก่สะกดเรียกว่าตัวสะกดตรงมาตรา แต่ถ้าเป็นคอควาย ขอไข่ คอระฆังสะกด เรียกว่าตัวสะกดไม่ตรงมาตรา เช่นคำว่าเมฆ คำว่าเลข แต่ต้องอ่านออกเสียงเหมือนกอไก่สะกดถึงเรียกว่ามาตราตัวสะกดแม่กก